สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะมนาจะมา unbox นะคะ ต้นไม้ที่มนาสั่งมา แล้วก็เขามาส่ง แล้วเราก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็เลยอยากจะมาเปิดกล่องนะคะ พร้อมกับเพื่อนๆว่าต้นไม้ในกล่องเนี่ยคือต้นอะไรอีกแล้วนะจ๊ะ มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ ว่าต้นไม้ในกล่องนี้คือต้นอะไรนะ ไม่รู้ว่าแสงตอนกลางคืนกับต้นไม้เนี่ยมันจะสวยหรือเปล่านะคะ แต่ก็อยากมาให้เพื่อนๆได้ชมพร้อมๆกัน ก็เลยมาเปิดกล่องกันตอนนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มนาต้องไปทำงานแต่เช้าก็จะไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวน้องก็จะไม่โอเค แกะแล้ว อ๋อ รู้แล้ว syngonium syngonium นี่จ้า เพื่อนๆเห็นไหม น้องอะไร น้องใบบุญ เป็น syngonium กระถางนี้เท่าไหร่เอ่ย จำไม่ได้อีกแล้วอ่ะ กระถางนี้เท่าไหร่ อุ้ยกระถางใหญ่ด้วยแหละทุกคน กระถางไม่ใหญ่ แต่ว่าดูจากลำต้นแล้วน่าจะแข็งแรง ได้เรื่องอยู่ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่น้องใบบุญ ราคากระถางนี้ราคา 340 พร้อมส่ง นี่เห็นไหม ใบใหญ่ แล้วก็สวยแล้วด้วย น่าจะเป็นไม้ชำยอดนะ เพราะว่าดูจากลักษณะของลำต้น นี่ มนาสั่งมาจากในกลุ่มนะคะ ในกลุ่ม syngonium นะ ในกลุ่ม syngonium นะ เพื่อนๆไปลองตามนะคะ กลุ่ม syngonium คนรัก syngonium นะ นี่ น้องใบบุญกระถางนี้สวยมากเลย เดี๋ยวมนาขึ้นชื่อภาษาอังกฤษให้ดูด้วยนะคะ ใบเขาแบบว่าสวยงามดีงามมากๆเลยเนี่ยค่ะ นี่ตอนกลางคืนก็เห็นความสวยได้เหมือนกัน สวยเนาะ ก็วันนี้นะคะก็มา unbox ต้นไม้แบบสดๆร้อนๆพร้อมกับเพื่อนๆเลย แล้วก็เห็นถึงความสวยงาม เห็นถึงความ เป็น syngonium นะคะของกระถางนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าก็มีความ love ขึ้นมาอีกแล้วสำหรับน้องใบบุญนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะมนาจะมาทำคลิปนะคะ แนะนำวิธีการดูแลแล้วก็แยกหรือย้ายกระถางอีกทีหนึ่งละกันเดี๋ยวเพราะว่ากระถางเขาเล็กเกินไปแล้วแหละ ดูจากสภาพน้องก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักให้น้องเขาแบบว่าปรับสภาพก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาทำย้ายกระถาง แล้วก็จะมาดูรากด้วยนะคะว่าเขาแข็งแรงดีมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับน้องใบบุญกระถางนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงแล้วเพื่อนๆรอติดตามชมคลิปของมนานะ วันนี้มาให้ชมไม้ตอนกลางคืนแบบนี้แหละ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนชมคลิปของมนาด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ